ท่าลุงเฮงลุงเฮงมาตั้งว่าสี่โมงเช้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องระดาหิวข้าว
อ่ะก็ได้กินเขาว
กินข้าวเช้า
เออยามกินข้าวเนาะ
นะคะอิหยังนี่
ยามกินข้าวเช้า
ไก่ย่าง
ก็ยามสี่โมงแล้วยามมันแซ่บ
ตำถั่ว ส้มตำถั่ว ขนมจีน ผัก
ลวกผักแซ่บๆหวานหวาน
ผัก
อันนี้น้องเมียเว้ยน้องงัว
อันนี้อ้อมน้องงัวนาจอย
น้อง อ้อมน้องงัว
อ้อมน้องงัวนาจอยพี่น้อง
อืม
นาจอยให้น้องงัวมา
มากินข้าวนำกันเด้อครับ เด้อมื้อนี้มาทันพาข้าวพอดี
ป้าเพิ่นแก๊สเบิด
ๆไปเปลี่ยนครับ
เพิ่นไปเติมแก๊สมา
เอาบ่กินบ่
ซอยโฆษณาหั้นได้ได้อยู่
หัวหน้า หืม
หันไปพู้นบ่ต้องหันมาหาข้อย
บ่เฮ็ดอันนั้นบ่
ข้อยบ่ฝันให้ไผดอก
อ๋อบ่ได้ฟันบ่
ไม่
ไปก็บอกฟันไปฟันแต่แต่โอ้ยจนลืมแล้วไป
ว่าบ่ฝันก็ฝันอยู่ดอก <coughs> ฝันได้ปลานิลสามตัว
ตอนนี้สามตัวแปดสามเจ็ดสาม
แม่น
จะตีเป็นหยัง
จัดไปเจ็ดสามแปดสาม
อันน้ำหลายหลายแหม
จ้า
สิเอาปลาปลาหลายหลายที่ว่าบ่เอาหลายเดะเอาแค่สามตัวมีแต่ตัวใหญ่เอามาต้มปลานิลได้สามตัวฝัน
อืม ฝันฝันตั้งเมื่อใด
ฝันได้สองมื้อแล้ว
ไงเบิ้งไปก่อน
ฝันได้สองมื้อแล้ว
หั้งบ่ได้ หั้งบ่ได้เว้าผู้ใดฟัง
เป็นหยังคือบ่เว้าบ่เชื่อความฝันเจ้าของบ่
เป็นเธอถือเกียวมาก
อืมย้านมันบ่ถูก
ว่าเห็น
บ่แน่เด้อ
คันมันตีคันหนูตีหนูก็ตีแปดสามหนูฝันเห็นปลาปลาอิหยังก็ตาม มีเกล็ดบ่มีเกล็ดมันเป็นแปดมันบ่เคยเป็นเจ็ดเป็นแต่แปด
มันเป็นแปดอย่างเดียวแม่นบ่
แปดสามแปดสามเจ็ดสามนั่นล่ะแปดสามเจ็ดสาม
แปดสามล่าง
อืม
ป่ามันอยู่ข้างล่างเด้
เออ มันอยู่อยู่ล่างนั่นล่ะน้ำ
เออมันอยู่ในน้ำเนาะ
น้ำอยู่น้ำบ่เลิกดอกน้ำเพียง
น้ำน้ำกะตีหนึ่งจ้ะ
น้ำเพียงเครื่องแข้งนี่แหละปลามีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ว่าหนูว่าบ่เอาหลายเอาพอต้มเอาสามตัวปลานิลใหญ่เอามาต้ม
โอ้ต้นไง
ผู้ใดตีตัวใดบัดนี้แปดสามหนึ่งเด้เนาะ
หนูตีแปดสามเจ็ดสามแต่
เอาน้ำ
อืม
ว่าหนูฝันยามใดมันปลาหยังก็ตามมันเป็นแปดมันบ่เคยเป็น
แป๊บหนึ่ง
บ่ค่อยเป็นเจ็ดดอกเป็นแปด
นั่งนั่งตะหมอบอันนั้นกับบ่ได้เด้ต้องนั่งแบบนี้
ป้องกินข้าวป้องเว้าเรื่องเลข
ปิดทีวีไว้นะถ้าคุณหนูไม่ดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจดไว้ก่อนนนทิยาฝัน
แปดสาม
ได้ปลานิลสามตัว
เจ็ดสาม
ได้เลยบ่เนี่ย
ได้แล้วเอาไปต้มเอาเอาตัวใหญ่ส่ำนี้บ่ได้ตัวน้อย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ฮอดยามนั้นเพิ่นสิว่า
สามตัว
พากันเว้าซื่อๆบ่เห็นเอาลงคลิปเพิ่นสิว่า
แปดสามเจ็ดสามฝันได้สองมื้อแล้วฝันมื้อวันพระนั่นน่ะ
อืม
โอ้ฝันวันพระเลยบ่
เออ
มันเลยวัน
สาม
มันคือแน่นอนแท้
เจ็ดสาม
ฝันวันพระมันก็บ่เหลือแล้วทั้งหมด
หนูก็ตีหนูก็ตีแปดสามเจ็ดสามน่ะ
ผักก็มีแปดเดือนลูกเนาะ
อืม
หายากได้ไปบอกเลยนนแม่นนทิยาจะดีฟันน่ะ
บุญหลายสายยาวเราไม่ค่อยได้ฟังความฝันมัน
บ่ค่อยฝันเนาะแต่ก่อนสิมาเฮ็ดช่องนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ถูกซุงวดซุงวดก็ญ้อนว่าถูกซุงวดล่ะจั่งมาเฮ็ดคลิปบัดพอมาเฮ็ดคลิปแล้วบ่ค่อยมีเวลาฝันเทิงฝันบ่แม่นก็เลยบ่อันที่ว่าอั่นบ่อยากลงเป็นหยังรู้บ่ที่ว่าฝันว่ารถหายน่ะอ่าแม่น้องลดาเนาะนนทิยาฝันว่ารถหายรถเก๋งน่ะเราเอาไปลงช่องมันบ่ลุง
อืม
FC ซื้อบักหลายบ่ถูกงวดรุ่นมามันมาออกเต็มๆเลยน่ะเราบ่ได้ตามมันบ่ลุง
บ่ถือ
มันออกตรงๆเลย14งวดที่
อืม ป่านี้แม่นบ่
ปลานิล
ที่ฝันว่าได้จับ
มีแต่ปลานิลใหญ่ <coughs> ก็ตี7383ตีส่ำนี้
ตีตัวเดียว
แม่น
ตีแปดสาม
8373ที่
แปดสาม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามแค่ตัวเน้น
เฮ้ย ตัว
เอ้ย83เป็นตัวเน้น73แค่ตัวกัน
ตัวร้อง กันไว้เนาะกันเจ็ดสามเนาะ
กัน เพราะว่าหนูฝันมันเป็น8แต่ว่าอันนี้กัน73ซื่อๆบ่เคยฝันแล้วมันบ่ออกมันสิออกงวดถัดไปนั่นแหม FC ว่า
เออกันฮู้จักปานนั้น
FC ว่า
งวดนี้เฮาก็ซื้อน้อยๆ
นนทิยาฝันไม่แม่นเลยว่าซั่นบัดงวดถัดมามันออกแหมแป้งให้สิให้ว่าจั่งใดซั้น
งวดหน้าเฮาซื้อหลาย
โอ้
บัดนี้
ความฝันเนาะมันก็
บัดนี้กับงูเข้าเรือนแหมงูเข้าเรือนแล้วมันบ่ออก มันมาออกงวดถัดมาจั่งซี้แหม
ๆอืม
เราก็เลยบ่อยากเว้า
เอาจดไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวมันได้หลายนาทีจนได้โซเลขแล้วบ่
หลายบ่หลายก็โซได้ว่าจะได้เลขแล้วโซเลยดิเนี่ย
สู้ตัวบ่หรือสู้หยังลง
อ้าว
โซตัว
บ่บ่ได้ถามแม่น้องระดาบ่คือว่าสิถามคือว่าสิถามแม่น้องระ
บ่
บ่เอาของเก่าไปเลยเนาะ
ดา
ถามแต่นนทิยาก็พอเนี่ย
อ้าว
แม่น
หนูเพิ่นเขียนว่า เขียนว่าเลขแม่น้องระดาสรุปว่าเลขแม่นนทิยาบ่
อืม เลขเจ้าเลขเจ้าของตัวเนาะ
อืมเพราะว่าโดนๆนั่นเจ้าใครสิได้ยินว่าฝันเที่ยหนึงอะนะ
ของคุณลุง
ปลา
โดนๆฝันเที่ยหนึง
ปลาสามตัวนะคะนนทิยาฝันว่าได้ปลานิลสามตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาหลายอยู่เดะลุงแต่ว่าเอาแค่สามตัวสิเอาไปต้ม
โอ้มันหลายอยู่ห้องเอาแค่สามตัว
ก็เลยตีตีแปดสามเจ็ดสามแต่ว่าตัวเน้นน่ะตัวเน้นน่ะแปดสามนะคะ ตัวกันคือเจ็ดสามเพราะนนทิยาฝันยามใดมันมันบ่เป็น มันบ่ค่อยเป็นเลขเจ็ดมันจะเป็นแต่เลขแปดนะคะ หรือ FC ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาตีได้แค่
หายากเด้อพี่น้องเอ้ย
ตีได้แค่แปดสามแปดสามเจ็ดสามฝันวันพระ
นนทิยาสีฟันเนี่ย แม่น
ฝันได้สองสามมื้อแล้ว
ว่าคันบ่ว่าฝันวันพระก็สิบ่อันนั้นดอก
บ่ตั้งกล้องลงติจ้ะ
อืม
ฝันเย็นตื่นเนาะเอ้าน้ำน้ำพวกเครื่องขาอันนี้ไหมเครื่องต่ำกว่าหัวเข่าลงไปเห็นไหม
บ่ กินหลายนอนหลายฝันหลายสิว่าเนาะ
อืมบ่ได้ฝันพร่ำเพรื่อเด้
มันบ่ได้ฟันคือแม่น้องระดาเด้พี่น้องแม่น้องดา
บัดที่นี้
ปลามัน
บัดที่นี้บัดที่นี้เพิ่นหัวก็ฝันนี่นะ
ฟันสูงว่ะ
บ่ที่สำคัญปลามันอยู่ในน้ำแหม
อืม
จับเอาดิบ่ได้หว่านแหบ่ได้เฮ็ดหยังจับเอามาต้มแหมมีแต่ตัวใหญ่ปลาก็จับ
อืม
จับง่ายง่าย ความรู้สึกว่ามันคือง่ายแท้นะจับเอาแล้วก็ตัวใหญ่พร้อมเดะคือเราอั่นความรู้สึกคือเคยไปซื้อปลาบ่
อยากให้ได้
ที่เขาที่เขาเจ้าเอาใส่อั่นใส่กะละมังไว้ที่เราไปเราเลือกเอาแม่นบ่สิเอาตัวใดแบบนั้นเลย
จ้า
มันก็บ่ดิ้นแหมเลือก
ปลาตายอ่ะ
บ่บ่ได้ตายปลาสดๆนี่ล่ะปลานิล
อืม
มันเป็นน้ำโตเคยเห็นบ่อั่นฝนตกน้ำขึ้นน่ะน้ำน้ำน้ำเอ่อขึ้นมาแม่นบ่น้ำน้ำบ่หลายอยู่ฝั่งนั่นแหมอยู่ฝั่งมันก็แล่นนำงานนานั่นแหมปลาแล่นอยู่เราก็เลยว่าเอาไปต้มกันนะ
โอ้พอบานพอเห็นยังน้อย
จับได้สามตัวเนาะมีแต่ปลานิลตัวใหญ่ก็เลยว่าคือสามตัวมันเต็มหม้อแล้วนะก็เลยพอเอาส่ำนั้น
ตัวละเป็นโลพุ่นบ่ครับอันซ้ำเฮาเอามาเผาหั่นบ่
แม่น แม่นส่ำปลาเผาเลย แต่ว่าที่สำคัญมันเป็นหยังคือมีแต่ปลานิลนั่นน่ะ
อืม
ปลาเนื้อลายเนาะปลาปลาแซ่บ
นี่เป็นโชค แม่นปลานิลแซ่บอยู่ปลานิลเนาะ
คล้ายๆว่า น้ำมันมาหลายหลายมันขึ้นมาเล่นน้ำฝนจั่งซี้แหม
อืม
ในฝันเดะในฝัน
ก็มองมองมองอีกมุมหนึ่งเนาะกับเลขบอกเขากับก็ยังนั้นเลขของ
อืม
FC เฮาให้มาเนี่ยอาจสิเข้าตัวยกช่องก็ได้เนาะพูดถึง
อืม แม่น คันคันมัน
แล้วบ่แน่
คันมันเขียนเลขไว้เนาะ เอาเอาเว้าตรงตรงคันมันเขียนเลขไว้นี่สิแม่นเลขเข้าบัดนี้มันมีอยู่ประโยคหนึ่งคือ เลขบ่ได้เขียนดอก แต่ว่า แต่ว่าแมวมันเฮ็ดไว้แหมมันเป็นเลข มันเป็นเลขเจ็ดสาม
โอ้
อืมเขาก็ตีถือกับตัวนี่37กับ 7 กับ 87ห้วย83อ๋อบอกไปทั่วทีบเนาะ
บ่ได้เขียนเลขไว้ แมวมันเฮ็ดไอ้เฮ็ดอันนั้นไว้เป็นเลขเจ็ดสามแต่ว่าบ่รู้ว่าถ่ายไว้เครื่องใดสิให้เบิ่งอยู่เครื่องใดน้อเอาอยู่เครื่องนี้เครื่องนี้
อืม
แต่เบิ่งสิก็บ่รู้
แมวเฮ็ดไว้จั่งใด
นี่ลุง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 ว่ามันเลขเจ็ดสามบ่แมวหนูเอาอาหารเม็ดให้มันกินแล้วมันเฮ็ดเลขไว้มันเลขเจ็ดสามบ่
อ๋อ
แม่นบ่
ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนนทิยา ไปไกลเติบแล้ว
โอ๊ยบ่ต้องให้เพิ่นเบิ่งก็ได้คันว่าหนูบ่เป็นคน100%
เอาก็ว่า100%นั่นล่ะเนี่ย เอามัน 85ก็มีเดะนี่แหม
เอาแต่เอา เอาแต่ความฝันนี่อะบ่ให้เบิ่งคันว่าหนูบ่100%น่ะแม่น้องระดากินข้าว
บ่ให้เบิ่งจั่งใดนี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่เนี่ย
สรุปว่าในคลิปนี้นะคะนนทิยาฝันฝันว่าได้ปลาสามตัวนะคะ ฝันว่าได้ปลาสามตัวปลานิ่นสามตัวนะคะนนทิยาตีแปดสามเจ็ดสามนะคะตัวเน้นคือแปดสามตัวกันคือเจ็ดสามนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ผู้ใดโทรมาเนาะ
อันนี้ก็จานจานอาหารแมวของนนทิยาเด้อครับนี่เพิ่นว่าแมวเฮ็ดไว้ให้เพิ่นคือ73ว่าซั่นมันก็ทั้งสามตัวเลยนะเนี่ย
ปลานิ่น มีเลขสามตัวอยู่หันมี
738นะ
มีเลขอยู่หันสามตัว
นี่เด้นั่นบ่อะ
จ้ะ
นี่เลข8นั่นบ่นี่เลข3นี่เลข7นั่นบ่เอาเบิ่งกันหน้าตาดีๆหืมก็ได้ทั้งสองคู่นี่ล่ะ อาจจะมาบนมาลางเด้อนี่เด้อ
ก็นั่นละหนูก็ว่าปลานิ่นสามตัวหนูก็ตีเจ็ดสามแปดสามนั่นแหละ แต่ว่าแมวมันเฮ็ดไว้แม่แป้งตัวเห็นเป็นเลขสามบ่
คอยขึ้นเนี่ยมันคือหมูนะ
ตัวเห็นเป็นตัวใด
ย้ำจังได
น้องเลขเก่าเลขแปดกูเคย
ฮะเลขสามนี่อยู่หน้าเลขแปดเห็นไหม
ใจมา FC เฮาเบิ่ง
นี่นี่นี่เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ
ลุงเฮงว่าเฮาเป็นบ้าเฮาเลยบ่อยากให้เบิ่ง
นี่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 จะให้เบิ้งเนี่ยเลขเจ็ดบ่นี่เลขแปดนี่นี่ตัวสุดท้ายนี่นี่เลขแปดนี่เลขสามอยู่ทางหน้านี่เลขแปดอยู่ทางหลังเจ็ดแปดสามเลขอะไรนะเลขสามตัว
เบิ่งเบิ่งด้านนี้เลขสามอยู่นำกันสองตัวพุ่นจ้ะเธอเห็นบ่เลขสามนอนอยู่น่ะเลขสามน่ะ
อ๋อเป็นมันเฮาในเฮาในเฮาในแบบนี้มันจะเป็นเลขสามเป็นหมดจ้ะ
นี่ไหม นี่ไหมเลขสามนี่เลขสามนี่บ่เลขสามนะเอาเห็นบ่เห็นเลขสามบ่
อืมอืม อืม
เจ็ดแปดสาม
เราว่าเจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสามแน่นอนพี่น้องแคปหน้าจอไว้ใส่หนักๆใส่จังๆรถเด้อนี่เด้อ
ที่ว่าข่อยว่าข่อยว่าเลขสามสองตัวพุ่นละ FC สิบ่เห็นน่ะ ว่าเลขสามสอง
ผู้ใดบ่เอา sorry sorry เดี๋ยวเสียใจเด้องวดนี้เห็นผู้ใดบ่ซื้อนะครับความฝันของนนทิยานี่แตะเก้าเพิ่น
ตัว
วันนานจะฟัน
คนฝันแม่นเด้
ปลานิ่นสามตัวเนาะปลา
ทีหนึ่ง
ผมแซวเพิ่นเรียนซื้อแตะเก้าเพิ่นฝันแม่นครับ
นิ่นสามตัว ฟันไว้ได้ปลานิ่นสามตัวตัวใหญ่ได้อพี่น้องตัวละเป็นโลนะคะนนทิยาตีแปดสามเป็นตัวเน้นตัวกันคือเจ็ดสามนะคะเฮาก็มาลุ้นน้ำกันว่าจะเป็นรางวัลใดนะคะไอ FC โศกหมานเด้อ